คลิปนี้มาดูมาตรา 8 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา 8 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บัญญัติอย่างนี้ครับคำว่าเหตุสุดวิสัยหมายความว่า เหตุใดๆ อันจะเกิดขึ้นก็ดี จะให้ผลพิบัติก็ดี เป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้ แม้ทั้งบุคคลผู้ต้องประสบหรือใกล้จะต้องประสบเหตุนั้น จะได้จัดการระมัดระวังตามสมควร อันพึงคาดหมายได้จากบุคคลในฐานะและภาวะเช่นนั้น นี่คือบทบัญญัติของมาตรา 8 นะคำว่าเหตุสุดวิสัย คราวนี้เรื่องของเหตุสุดวิสัยเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นบทบัญญัติที่ท่านวางเอาไว้นะในบทเบ็ดเสร็จทั่วไปนะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นคำนิยามของคำว่าเหตุสุดวิสัยนะครับ คราวนี้เหตุสุดวิสัยเนี่ยตามที่เราเข้าใจกันนะมันคืออะไรอะนะที่เราใช้อ้างกันนะไอการอ้างกันว่าอันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะมันช่วยไม่ได้เลย มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะมันป้องกันไม่ได้นะมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะที่เราเข้าใจกันนะเรื่องของเหตุสุดวิสัยเหตุสุดวิสัยเนี่ยนะเอาละครับ เราลองมาทำความเข้าใจคำว่าเหตุสุดวิสัยกันนะฮะที่เราบอกว่าโอ้มันป้องกันไม่ได้นะโอ้มันช่วยไม่ได้นะถ้าเกิดเหตุนี้ขึ้นมานะในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีอยู่คำหนึ่งนะที่บอกว่าเหตุสุดวิสัยเนี่ยเป็นเรื่องถ้าเกิดเป็นกรณีของการกระทำเป็นกรณีของธรรมชาติอ่ะอย่างเช่นน้ำท่วมเห็นไหมไฟไหม้น้ำท่วมแผ่นดินไหวเกิดสึนามิอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยบางท่านบอกว่าจะอ้างว่าไอ้ตัวเนี้ยคือเหตุสุดวิสัยนะแล้วถ้าอ้างอย่างนี้เนี่ยก็จะมีศัพท์แสงที่จะเรียกเหตุสุดวิสัยนี้นะมีภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษนะที่เขาใช้คำว่า act act ที่แปลว่าการกระทำอะนะ of ที่แปลว่าของอะ act of แล้วก็มีคำว่า God G O D นะ act of God นะ act of God ก็คือการกระทำของพระเจ้านะหรือของผู้มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยนะก็คือเป็นเรื่องที่ผู้ที่มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะเป็นคนกระทำอ่ะไม่ใช่เราเลยเราทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเราตกอยู่ในภาวะอย่างนั้นเนี่ยที่แปลว่า act of God นะเหตุสุดวิสัยนี่ภาษาอังกฤษเขาใช้ force majeure นะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะผมก็อ่านตามที่เขาสะกดให้ฟังกันนะ force ที่ภาษาอังกฤษที่แปลว่าอำนาจอะ force การบังคับอะนะ force majeure M A J E U R E ภาษาฝรั่งเศสนะอันนี้ก็คือเหตุสุดวิสัย เหตุสุดวิสัย วิธีการที่เราจะทำความเข้าใจอธิบายให้ได้ว่าเหตุสุดวิสัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมุ่งหมายนะคำนี้เนี่ย ต้องการให้เราเข้าใจคำนี้โดยบริบทไหนโดยนิยามใด มีความหมายแค่ไหน ได้บัญญัติไว้ใน มาตรา 8 นี้แล้วครับเอาละเรามาทำความเข้าใจนะ เหตุสุดวิสัยหมายความว่าเหตุใดๆ ประเด็นแรกที่เราต้องจับเลยก็คือเหตุใดๆอ่ะ ที่เราบอกพอบอกว่าเหตุสุดวิสัยก็คือเหตุใดๆนะเหตุใดๆนะคราวนี้เหตุใดๆถามว่าเหตุใดๆที่ว่านั้นน่ะ กฎหมายบัญญัติไว้กี่เหตุครับ นะหนึ่ง อันจะเกิดขึ้นก็ดี นี่คือหนึ่งเหตุแล้วใช่ไหมเหตุใดๆอันจะเกิดขึ้นก็ดีจับประเด็นตรงนี้ให้อยู่นะฮะถ้าจับประเด็นนี้อยู่เข้าใจประเด็นนี้เราก็จะเข้าใจอธิบายคำว่าเหตุสุดวิสัยได้ไม่ยากนักนะครับ เหตุสุดวิสัยหมายความว่าเหตุใดๆอันที่หนึ่ง อันจะเกิดขึ้นก็ดีเหตุใดๆที่มันจะเกิดขึ้นน่ะเห็นไหมอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าโอ้เรา คนเราขับรถอยู่แล้วมีคนกระโดดมาให้เราขับชนอย่างเงี้ย เนี่ยเหตุใดๆนะอันจะเกิดขึ้นก็ดีไอเหตุที่เราขับรถชนคนที่กระโดดเข้ามาขวางหน้ารถนะของเราอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นเหตุใดๆอันจะเกิดขึ้นก็ดีอันนี้อันที่หนึ่งนะตัวอย่างนะครับ เอาอันที่สองความหมายของคำว่าเหตุสุดวิสัยก็คือเหตุใดๆอันที่สองจะให้ผลพิบัติก็ดีนะคำว่าก็ดีก็ดีเห็นไหมก็ดีหนึ่งก็ดีสอง เหตุใดๆ จะให้ผลพิบัติก็ดีเหตุใดๆอันแรกก็คือเหตุใดๆที่บอกว่าอันจะเกิดขึ้นก็ดีอันที่หนึ่งนะและเหตุใดๆอันที่สองก็คือเหตุใดๆ จะให้ผลพิบัติก็ดีไอเหตุใดๆที่จะให้ผลพิบัติก็ดีอันนี้เป็นเหตุใดๆที่เราเข้าใจกันเลยเป็นอย่างดีเลยนะก็คือเหตุการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างน้ำท่วม เกิดสึนามิอย่างเงี้ย ไฟไหม้อย่างเงี้ยที่เราไม่ได้เป็นคนก่อเองนะ น้ำท่วมนะแผ่นดินไหวโอ้อย่างนี้นะเราไม่ได้เป็นคนก่ออ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเหตุที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเหตุเนี้ยมันจะก่อให้เกิดภัยพิบัตินะอย่างแผ่นดินไหวเนี่ยโอ้โหตึกถล่มเนี่ยถล่มแล้วเกิดการสูญเสียเสียหายเกิดความสูญเสียต่อชีวิตมนุษย์ผู้คนต่างๆนะหรือเกิด น้ำท่วมใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหผู้คนล้มตายสึนามิอย่างเงี้ยนะ นะเพราะฉะนั้นจับประเด็นได้ไหมเหตุใดๆคือ 1เหตุที่อันจะเกิดขึ้นก็ดีหรือ 2อันจะให้ผลพิบัติก็ดี เหตุที่ว่านั้น จะต้องเป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้ เหตุที่ว่านี้นะหมายถึงเหตุที่บอกว่าที่มันจะเกิดขึ้นก็ดีที่จะให้ผลพิบัติอย่างเช่นเกิดน้ำท่วมเกิดแผ่นดินไหวเกิด อะไรภัยพิบัติต่างๆเนี่ยที่มันจะให้เกิดผลพิบัติก็คือความสูญเสียต่างๆเนี่ยนะฮะ เป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้คำว่าเป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้คือเป็นเหตุที่เราในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยแหละ ไม่อาจจะป้องกันได้จริงไหมฮะ ถ้าจริงอ่ะก็คือเนี่ยแหละเดี๋ยวมันจะเป็นเหตุสุดวิสัยแต่ถ้าเกิดมันไม่จริงนะบอกว่าเอ้ยมันเป็นเหตุที่ป้องกันได้นี่นะอย่างนี้นะ มันก็ไม่เข้านะแต่ตอนนี้เรากำลังจะให้คำนิยามว่าเหตุสุดวิสัยเนี่ยมันก็คือเหตุใดๆอันที่หนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นอันที่สองหรือมันเกิดขึ้นแล้วมันให้ผลพิบัติ อย่างนี้นะเป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้ก็คือเป็นเหตุที่ มนุษย์เราไม่อาจจะป้องกันได้นะอันนี้นะ คราวนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขนะ เงื่อนไขที่บอกว่าไม่อาจป้องกันได้เนี่ยเหตุที่ว่านี้นะเป็นเหตุที่แม้บุคคลผู้นะแม้ทั้งบุคคลผู้ต้องประสบหรือใกล้จะต้องประสบเหตุนั้นเนี่ยก็คือแปลว่าเหตุนั้นเนี่ยเรารู้แล้วเรารู้ว่ามันมีเหตุไงนะเรารู้ว่าเราอาจจะต้องประสบก็คือบุคคลนั้นแม้ทั้งบุคคลนั้นแม้ทั้งบุคคลผู้ต้องประสบ คือประสบเหตุนั้นแล้วอะนะอย่างเช่นเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ยเกิดแผ่นดินไหวอย่างเงี้ย มันเป็นเหตุที่เราไม่ป้องกัน เป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้แน่แม้ทั้งผู้ต้องประสบก็คือถ้าเกิดเราอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยนะก็คือเราที่ต้องประสบแล้ว หรือใกล้จะต้องประสบเหตุนั้นนะคำว่าใกล้จะต้องประสบก็คือยังไม่ได้ประสบนะแต่มันใกล้ที่จะต้องประสบ นะอย่างนี้นะ จะได้จัดการระมัดระวังตามสมควร จะได้จัดการระมัดระวังตามสมควรนั่นแสดงว่านะ เหตุนั้นเนี่ย หมายถึงว่าเหตุที่บอกว่าถ้ามันประสบแล้วมันก็จบแล้วนะก็คือมันไม่สามารถที่จะป้องกันอะไรได้แล้วแต่ถ้าเกิดมันเป็นเหตุที่ใกล้จะต้องประสบนั้นเราอาจจะจัดการนะเรา จะได้จัดการระมัดระวังตามสมควรอันพึงคาดหมายจากบุคคลในฐานะและภาวะเช่นนั้นแล้วก็ตาม มันก็ ช่วยไม่ได้เลยอ่ะทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของเหตุสุดวิสัยเนี่ย มันเวลามันเกิดขึ้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะแล้วบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะอ้างเหตุสุดวิสัยเพื่อที่จะมา ยกเว้น ข้อตกลงยกเว้นในเรื่องของสัญญายกเว้นในเรื่องของความรับผิดนะที่กฎหมายบัญญัตินะไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ บุคคล ในฐานะและภาวะเช่นนั้นนั่นแสดงว่าใครที่อ้างเหตุสุดวิสัยนั้นนะจะต้อง มีองค์ประกอบให้ครบตรงนี้เลยนะก็คือครบที่บอกว่า มันเป็น เหตุที่มันจะเกิดขึ้น หรือเป็นเรื่องของที่มันเกิดขึ้นแล้วมันให้ผลพิบัติ เป็นเหตุที่ไม่อาจจะป้องกันได้แม้ทั้งผู้ที่ต้องประสบหรือใกล้จะต้องประสบเหตุนั้นจะได้จัดการระมัดระวังตามสมควร อันจะพึงคาดหมายได้จากบุคคลในฐานะและภาวะเช่นนั้น กรณีของบุคคลอย่างกรณีของมาตรา 437 437 บัญญัติว่าอันนี้เป็นเรื่องละเมิดนะ ก็คือบัญญัติว่าใครที่ ครอบครองนะควบคุมดูแล ยานพาหนะ นะที่เดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลเนี่ย ตรงเนี้ย ก็คือถ้าเกิดไอ้ยานพาหนะนั้นเนี่ยมันไปทำร้ายคนอื่นเข้าเนี่ยนะ ตรงนี้นะกฎหมายก็บอกว่าบุคคลนั้นเนี่ยบุคคลที่ครอบครองหรือควบคุมยานพาหนะนั้นเนี่ยจะต้องรับผิดชอบเพื่อความเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นก็คือจะต้องรับผิดต่อคนที่ถูกยานพาหนะนั้นทำให้เกิดความเสียหายเช่นเสียหายต่อชีวิตร่างกายนะอะไรก็ว่าไปนะตรงนี้นะคือคนที่เป็นคนครอบครองนะหรือคนที่เป็นคนควบคุมดูแล คนที่เป็นคนครอบครองหรือคนที่เป็นคนควบคุมดูแลจะต้องรับผิดนะ ในยานพาหนะ ที่ยานพาหนะนั้นไปก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นนะแต่ก็มีข้อยกเว้น ข้อยกเว้นอันที่หนึ่งก็คือเหตุสุดวิสัยฮะ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยคนที่ครอบครองก็ดีนะหรือคนที่ควบคุมดูแล ก็ดีเนี่ยนะเขาอ้างเหตุสุดวิสัยนะเขาก็สามารถที่จะหลุดพ้นความรับผิดตรงนี้ได้นะอันนี้เหตุสุดวิสัยนะ ข้อยกเว้นอันที่หนึ่งเหตุสุดวิสัยข้อยกเว้นในเรื่องเกี่ยวกับ437อันที่สองก็คือ เกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเองไอ้กรณีของเหตุสุดวิสัยอันเนี้ยที่บอกว่าถ้าเกิด การกรณีการขับรถเนี่ยรถมันเป็นยานพาหนะ รถที่มันเดินด้วยเครื่องจักรกลนะก็คือเครื่องยนต์นะหรือใช้เครื่องจักรกลเครื่องไฟฟ้าเนี่ยนะตอนนี้นะ ใครที่เป็นคนควบคุมดูแลนะหรือใครที่เป็นคนครอบครองถ้ารถคันนั้นขับไปแล้วที่มันเดินนะที่ว่าเดินอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลเนี่ย ในระหว่างที่ขับถ้าจอดอยู่เฉยๆเนี่ย นะก็มีการวินิจฉัยแล้วนะว่ามันไม่เข้ามาตรานี้นะถ้ามันอยู่เฉยๆนะแต่ถ้ามันเนี่ยมีการขยับตัวคือเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลก็คือใช้เครื่องจักรกลเป็นตัวนะเป็นตัวทำให้ยานพาหนะนั้นมันเคลื่อนไหวได้อะก็คือมันเดินด้วยเครื่องจักรกลมันจะเดินมันจะวิ่งนะก็คือขึ้นอยู่ที่คนขับคนควบคุมแล้วเกิดมันดันไปชนคนเนี่ยอย่างเงี้ยนะไอ้ความรับผิดเนี่ยกฎหมายก็บอกว่า437ให้สันนิษฐานไว้นะว่าคนคนนี้ไม่ใช่สันนิษฐานเลยคือกฎหมายให้ต้องรับผิดเลยแต่มีข้อยกเว้นว่าถ้าคุณสามารถที่จะอ้างเหตุสุดวิสัยได้ ตรงนี้แหละครับคุณถึงจะพ้นผิดอ่ะและคำว่าเหตุสุดวิสัยนี้จะอ้างยังไงครับนะถ้าเราดูนิยามนะเหตุสุดวิสัยหมายความว่าเหตุใดๆนะเหตุใดๆอันจะเกิดขึ้น ก็คือเหตุที่ในขณะที่เราขับรถเนี่ยนะ คือตอนนี้เรากำลังจะวิเคราะห์เรื่องของคนที่กระโดดเข้ามาให้เราชนอ่ะเรากำลังขับรถอยู่แล้วมีคนกระโดดให้เราชนเนี่ยมันเป็นเหตุใดๆที่มันเกิดขึ้นนะมันเป็นเหตุใดๆที่มันจะเกิดขึ้น และเราเป็นยังไงครับป้องกันได้ไหมไอ้การที่คนน่ะนะจะฆ่าตัวตายแล้วมันกระโดดมาขวางหน้ารถที่เรากำลังขับอยู่เนี่ยด้วยความเร็วความแรงอย่างนี้นะ ถามว่ามันเป็นเหตุใดๆไหมก็ต้องตอบว่าเป็นเหตุใดๆอ้าวแล้วมันเกิดขึ้นไหมมันเกิดขึ้น แล้วมันเป็นเหตุที่เราป้องกันได้ไหมถ้ามันเป็นเหตุที่เราป้องกันได้มันก็ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยแต่ถ้ามันเป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้มันก็จะเป็นเหตุสุดวิสัย และ แม้ทั้งผู้ต้องประสบหรือใกล้จะต้องประสบเหตุนั้นก็คือเราในฐานะที่เป็นคนขับรถเนี่ย มันจะต้องประสบหรือใกล้จะต้องประสบเหตุที่คนกระโดดมาขวางหน้ากระโดดมาให้รถชนเนี่ย เราจะได้จัดการระมัดระวังตามสมควรก็คือรถเราเนี่ยสามารถที่จะห้ามล้อได้เป็นอย่างดีเลยนะเบรกก็เบรกดีเลยแต่ การที่คนที่อยากจะฆ่าตัวตายกระโดดเข้ามานะฮะให้รถเราชนอย่างเงี้ยต่อให้นะเทพยดามาขับรถคันนี้ก็จะต้องชนอยู่ดีเนี่ยอย่างเงี้ยคือลักษณะของการว่าแม้จะใช้ความระมัดระวังอันพึงคาดหมายจากบุคคล ก็คือคนที่นะกำลังขับรถอย่างเงี้ยนะในฐานะและภาวะเช่นนั้นเนี่ยนะก็คือเขา สามารถที่จะระมัดระวังได้ไหมถ้าเขาสามารถใช้ความระมัดระวังอันพึงคาดหมายได้อย่างนี้นะ แต่มันไม่ได้ไงเพราะว่าเหตุนั้นมันเป็นเหตุที่ ไม่อาจที่จะป้องกันได้นั่นเอง นี่คือนัยยะของคำว่าเหตุสุดวิสัยนะซึ่งเราก็ทำความเข้าใจได้ ในลักษณะอย่างนี้ก่อนนะครับ